สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะเสื้อนะครับ เสื้อสูบ ตัวแพงจากเจ๊จุ๋มนะครับ นี่เลย เดี๋ยว ขอแกะห่อแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลย ให้ดูสภาพโดยรวม งานดีนะครับ เดี๋ยวผมเอาสลักลูกสูบออกก่อน เห็นไหมฮะให้ดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวให้ดู โดยรวมๆก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยกับไอเสื้อสูบราคาถูกๆว่าน้ำหนักมันต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาลูกสูบ แล้วก็ สลักมาให้ดูด้วย มันก็คงเหมือนกันเนาะสลัก นี่ตัวลูกสูบ นี่ด้านใน นี่ เดี๋ยวผมไปเอากิโลมาชั่งให้ดูด้วยดีกว่า แล้วอันนี้อีกเสื้อสูบอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสื้อสูบตัวถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ก็จะมีมาให้เหมือนกันนะ แหวนลูกสูบ เดี๋ยววางแยกกันเดี๋ยวมันจะปนกัน นี่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัวด้านขวามือนี้ก็จะเป็นของเจ๊จุ๋มครับตัวสีขาวๆเนี่ยครับ ตัวถูกจะเป็นตัวดำๆนะครับ เรามา ดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามันต่างกันยังไงบ้าง อย่างที่สังเกตเห็นได้ทีแรกเลยนะครับก็คือเรื่องสีเนาะ นี่ ถ้าเป็นตัวสีขาวเนี่ยตัว รหัส 1E48FP ตัวนี้ครับ เนื้อรูงานดีมากครับ นี่แล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นของ 48KJY เห็นไหม ถ้าโดยรวมมองผ่านๆอย่างเงี้ยครับ มันก็แทบไม่มีอะไรต่างกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาชั่งกิโลดูกัน ว่าแต่ละตัวน้ำหนักต่างกันเยอะไหม มา เดี๋ยวผมขอจัดสถานที่ก่อน ปื๊ดอ่ะ มองเห็นเนาะ นี่เลย แหมเสียงรถโฆษณาโคตรดัง เอานะเรามาชั่งกันอันนี้เสื้อสูบเจ๊จุ๋ม แน่ หนัก576กรัมนะครับ เรามาดูเสื้อตัวถูกกัน ปึ๊บ539กรัม แล้วคราวนี้ ลูกสูบแหวน ลูกสูบแหวนอยู่79กรัมนะครับของเสื้อตัวถูกนะครับ ผมวางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะหลงกัน อันนี้จะเป็นลูกสูบของเจ๊จุ๋มนะครับ นี่เลย75กรัม ต่างกันนิดหน่อยครับ นี่เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมมีเสื้ออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมมาลองมาชั่งให้ดู เนี่ย ส่วนตัวนี้จะเป็นของ 1E48FP อีกหนึ่งโรงงานนะครับ นี่ น้ำหนักค่อนข้างใกล้เคียงกับของเจ๊จุ๋มมากเลย อันนี้572นะครับ ของเจ๊จุ๋ม ต่างกันอยู่4กรัมเสื้อเจ๊จุ๋มหนักกว่า แล้วลูกของตัวนี้นะครับ นี่ลูกของตัวนี้ อันนี้ลูกพร้อมสลักนะครับ อยู่93เดี๋ยวผมใส่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมลงเอง น้ำหนักลูกสูบกับสลักใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันทุกรุ่นเลย ของเสื้อตัวสีดำนะครับ สลักลูกสูบ น่าจะเบาสุดละ ส่วนน้ำหนักก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ชั่งให้ดูกัน คราวนี้ก็ผ่านไปแล้วเนาะแต่ละตัวเรื่องน้ำหนัก แต่ที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าเลยนะผมว่า ไอ้เสื้อตัวแพงเนี่ย ผมว่ามันก็สมราคามันแหละ นี่เลย เดี๋ยวผมจะใช้เสื้อตัวนี้นะครับ กับเครื่องตัวสีส้ม เดี๋ยวเสื้อตัวสีส้มผมก็จะถอดออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่แทนกันไปเลย จะได้ลองดูกันว่าเสื้อตัวแพงๆนี้มันดีสมราคาไหม แต่เท่าที่สังเกตผมว่าโอเคนะ นี่ขอบคุณเจ๊จุ่มด้วยนะครับ ใครที่สนใจเสื้อของดีๆแบบนี้นะครับ งานเนียนๆ เนียนแค่ไหนก็ดูจากคลิปเอาแล้วกันนะครับ นี่ให้ดูหลายๆมุมเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆ สังเกตเอานะครับ เสื้อตัวนี้เราจะสังเกตได้จากตรงนี้ครับ มันจะมีร่องไม้ขีดเนาะ ที่เขาเรียกกันร่องไม้ขีดตรงนี้ ใครสนใจเสื้อแบบนี้ก็ติดต่อเจ๊จุ่มไปได้ครับ บอกว่าตามมาจากคลิปช่อง LungPom ก็ได้ครับ เผื่ออาจจะแพงกว่าเดิม แต่งานดีครับ สมราคา ไม่รู้จะหมุนให้ดูมุมไหนแล้วนะ ให้ดูที่สังเกตหลักๆง่ายๆแล้วกัน นี่เลย รหัสข้างตัวเสื้อนะครับ มีโลโก้แบบนี้ รหัสแบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตัวเลขแบบนี้ เรื่องช่องพอร์ตต่างๆ ผมว่างานมันเนียบมากอะ ถ้าเทียบกับไอตัวของถูกนะ แล้วก็เนื้ออลูเนี่ย ค่อนข้างเรียบเนียนมาก เอาไว้เดี๋ยวใส่เสร็จเรียบร้อยยังไง เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ชมอีกทีนะครับ สนใจงานดีๆนี้ติดต่อเจ๊จุ่มได้ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ครับ ว่าติดต่อซื้อที่คนไหนนะครับ แนะนำครับ แนะนำ จากเบื้องต้นแล้วผมว่ามองจากสายตางานดีเรียบร้อยครับ งานเนียนมาก คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ แค่แกะกล่องเปรียบเทียบให้ดูกันคร่าวๆ สวัสดีครับผม